อยู่ไหนว้าพี่เป็น
ฉันจะฆ่าแก
<laughs> พี่เป็น โอ้ อ้าว
นี่ไงเจอแล้วเหยื่อของฉัน
อย่า ไม่
ผม
เฮ้ยพี่เป็น
พี่อิ๋วจะฆ่าผมเมื่อกี้เขาบอกฉันจะฆ่าทุกคน
จะฆ่าผมเหมือนกัน
พี่อิ๋วบอกจะฆ่าทุกคน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
พี่อยู่จะฆ่าคน เฮ้ยชาโมจะฆ่าผม
พี่อิ๋วแม่งโวยวายออกมา
อยู่กับพี่โม
ชาโมจะฆ่าผม
แล้วก็บอกว่าพี่โมเป็นพี่โมเป็น
ไม่ใช่ ไม่ได้เป็น
พี่โมเป็นเหรอ
ทำไมอ่ะ
ผมไม่ได้เป็นผมยังไม่ได้ทำอะไรใครเลย
แล้วทำไมทำไมพี่ถึงบอกพี่โมเป็นของจริง
ไปตรงนี้แล้วไปแล้ว ซ่อมยานซ่อมยานครับซ่อมยานเออพี่อยู่จะฆ่าผม
อย่าเย็นนะอย่าฆ่าผมนะ
ยานมายังยานมายัง อ๋อ อ้าว <laughs>
อ้าวไอ้
โดนยานทับเจ
เพิ่งรู้
<laughs> ไม่รู้
เพิ่งรู้ว่ามันโดนยาทับใจแล้ว
ทุเรศ
อะไรอ่ะ
มา
เอ้า
บอกแล้วไอ้ชาโม่เป็นไม่เชื่อ
เชื่อดิก็บอกอยู่ว่าพี่ชาโม่เป็น
ไม่มีใครเชื่อผมเลย
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
เฮ้ยอย่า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 
อะไรของเขาวะน่ะ
กูไปแล้วกูไปแล้ว ไม่อันตรายชิบหาย เฮ้ย เก้าพัน power เยี่ยมครับ หมดแล้วว่ะคนหมดแล้วว่ะ เราเล่นได้แล้ว <coughs> เราชิลแล้วยางอยู่ยางอยู่ ไปฮะท่านผู้ชมฮะ <coughs> โอ้ชีต ไฟดับ โอ้ไม่นะโอ้แล้วแม่งมืดแม่งมืดแม่งมืดจริงมองอะไรไม่เห็นเลย เฮ้ยใครวะ
ไปก็บอกว่าเป็น
ใครใคร
ไป
ใครเป็น
ไปก็บอกว่าเป็น
ใครเป็นวะใครเป็น
ไอ้จับจางเป็น
อะไร อะไรยังไงจับจ้างเหรอ
พี่อยู่นั่นแหละเป็นเดินอยู่ดีๆ
นะผมอยู่กับกล้องวงจรปิดนะ
จับจ้างเป็นกดเลยกดเลย
บอกแจงเป็นเป็นบ้าเหรอ
จับจางเป็นจับจางเป็นชัวร์
เฮ้ยใช่เปล่า
ใครก็รู้ว่าไอ้จับจางเป็นเป็นฆาตกรคนเลว
กับกราฟเปล่ากับกราฟเปล่า
มันตายแน่ไอ้เจตายแน่
เอางี้จะทำ quest เสร็จแล้วอย่ามาพูด
กับ
แต่
ไอ้เจ
กราฟเปล่า
ว่าพี่อยู่นั่นกับพี่ไม้อะเป็นมันเดินคู่กันเลยมันเดินคู่กัน
ตายแน่บอกเลย ไอ้เจ
มันเดินคู่กันเลย
เนี่ยเนี่ยถ้ากูฆ่ากูกูฆ่ามึงแล้วเนี่ยเนี่ยกูฆ่ามึงได้นะเอาจริง
ระวังระวัง
เอาจริงเอาจริง
ระวัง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 
เป็นอะไรก่อน
ระวังระวัง
เป็นเป็นอะไรกัน เป็นอะไรกันก่อน
เข้ามาด้วยอ่ะ
เป็นอะไรก่อน
อะไรวะอะไรวะอะไรวะ
เป็นอะไรกันก่อนเป็นอะไรกันก่อน
พี่กิตพี่กิตพี่กลัวพี่กลัว พี่กิต
อยู่ด้วยกัน
อ่ะอ่ะกูยืนร้องนี่แหละ อยากหลับตาอยู่อย่างนั้น เฮ้ยสวัสดี อะไรอะไรอะไรยังไงก่อนอะไรไงก่อน เฮ้ยช้าว่ะ
อะไรตกไข่
ช้าจังเฮ้ย ช้าจังเนี่ยทำอะไรกันช้าเนี่ย
ทำพลาดไป
เฮ้ยโหอะไรวะเนี่ย โคตรสุด slow motion
แต่เป็นคนแก้เท่านั้นแหละ
ไม่มีใครแก้เหรอ
เออผมก็ดูคุณแก้เนี่ย
เฮ้ยมันอยู่คู่กันอีกแล้ว
โอ้กูฆ่ากูฆ่ามึงได้นะเนี่ยกูไม่ยืนรอหรอกมึงเป็นบ้าเหรอ
อ้าวพี่กิ๊ฟพี่กิ๊ฟ พี่กิ๊ฟแล้วพี่กิ๊ฟขึ้นยานแล้วพี่กิ๊ฟ
เออไปแล้วไปเลยยานแล้วไปยานแล้ว
ว้าย
ไปยานแล้วยานแล้ว
ไปไกลๆเลยพี่กิ๊ฟ
ไปยานแล้วไปยานแล้วไปยานแล้ว เร็วดิ
เฮ้ย
ไปยาน
รู้ว่ารัวปุ่ม อาร์ แล้ว
ไปไหนไปไหน
พยาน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 
ไปยานแล้วไปยานเร็ว
เอออย่าพูดอย่าพูดอย่าพูด
อะไร ผมก็ทำภารกิจ
ไปยานไปยาน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปไหนไปไหนไปไหน
ไปฝั่งนู้นไง
ไปไหนก่อนไปไหนก่อน
บอกเลยนะว่าเรา quest เสร็จแล้ว
เควสก็เสร็จแล้วเนี่ยไม่เห็นมีอะไรทำแล้วเนี่ย
quest quest ผมยังไม่เสร็จเลยเนี่ยผมวิ่ง
โอเคงั้นเราเดินด้วยกัน
มันช้าอะไรขนาดนี้วะ
เมื่อกี้พี่ชาโม่อยู่กับพี่อิ๋ว ถ้ามีใครสักคนหนึ่งตายก็คนนั้น
เนี่ยเดี๋ยวอีวาก็ตาย
quest
พี่ชาโม่อยู่กับพี่อิ๋วพี่ชาโม่อยู่กับพี่อิ๋ว
quest ผมอยู่นี่
พี่แป้งไปไหนแล้วอ่ะ เอพี่แป้งกับสุ่มไปไหน หาที่พี่แต่ว่ามี
เฮ้ยมันมันไม่มีใครบวชเลยวะศพศพอะไรเงี้ย
มันต้องมีศพดิมันอยู่แถวเนี้ยแหละมันอยู่แถวนี้
ไหนอะไหนไหนไหนก่อน อย่าบอกนะว่าโดนบินเหยียบกัน อือหือ
นั่นไง
เดินหาตั้งนาน
โอเค
ใช้ Discord Discord Discord
โทษนะคะ
Discord Discord
คือ
กูเดินหาตั้งนานฮัลโหลฮัลโหล
คุยดีก่อนคุยดีก่อน
ยัง
คือ
แล้วไงอะ
คือ เราจะบอกว่าเมื่อกี้คนที่ไปฝั่งขวาแล้วอยู่กับเราอ่ะจะมีแจงมีพี่กิตพี่ไม้พี่อิ๋วพี่ชาโม่พี่ชาโม่นี่มาทีหลังแต่คนที่ไม่เห็นเลยคือเจสีแดง
อ่า อ่า
ผม
maser gamer ครับ
แต่พี่แต่พี่เห็นเจทำงานอยู่นะ
ผมผมอยู่ในห้องกล้อง ผมอยู่ในห้องกล้อง
ห้องกล้องอีกแล้ว
คุณอยู่ในห้องห้องตอนไหนคือผมไม่เห็นสุมนีกับ
ใช่ ผมอยู่เมื่อกี้จริง
zbingz นานมากแล้ว
ๆ ผมพูดจริง ๆ
เฮ้ยผม
ผมไม่เห็นสุมนีกับzbingz นานมากแล้วครับ
ผมผมให้พี่กิตสอนทำ
ผมจะบอกว่า
quest อยู่ โอ้โฮ พี่ จริง
พี่กิตสอนทำ quest อะไร
ขอทำ quest
เมื่อกี้พี่กิตก็อยู่กับ
เดี๋ยว
ตาม
ๆช่วง
เดี๋ยวเดี๋ยว
แจง
ช่วงแรก
เดี๋ยว
ๆ ช่วงแรก
ขวา แต่พี่แป้งน่าจะตายนาน
ไม้
ๆ พอช่วงหลัง
แล้วพี่แป้ง
ๆ ผมไม่เจอใครเลย
ไม้ไปเจอตรงไหน
โหตรงบอกยากว่ะแต่แต่จะบอกได้แค่ว่าสมนีกับ
ช่วงหลังผมไม่เจอใครเลย
zbingz ตายคู่กันเลย
ผม ผมอยู่ซ้ายเลยนะ ผมอยู่ทางซ้าย
เอาเหรอคุณ
ๆ เลยนะ
แสดงว่าไอ้จับจางไก่กิ
แล้วจะต้องคิวเหรอ
บน
จเป็น
แสดงว่าไม่ใช่
บนขวาหน่อยอ่ะ
ไม่ใช่ใช่
ผมอะ ถ้าเกิด
ไม่ใช
ก็อยู่ทาง
ตายคู่
่
ขวาแล้วพี่ก็เห็น
ถ้าตายคู่ไม่ใช่ผม ถ้าตายคู่ไม่ใช่ผมพี่
เอาแล้วมันใครตายคู่อ่ะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว skip skip เลย
skip เหรอวะ
ขวาตั้งนาน
ไม่ใช่แล้ว
เป็นไอ้จับจังเป็น
จับจับแจงจับจางมั่วแล้วจับจางมั่วแล้วอันเนี้ย
จับจังเป็น
จริง
ไม่ไม่
อ้าว <laughs> จบเลย
เอ้า
เจ๋ง
อะไรวะเนี่ย
โอ เจอะ
ลาก่อน ฝากด้วยจับจาง
หรือว่าเป็นเจวะ
ไอ้ไอ้เจไอ้เจเป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่
เนี่ยเห็นปะแสดงว่าฆาตกรเหลือแค่หนึ่งคน
คนในเกมคนในเกม
เฮ้ย
เออต้องคุยในเกมดีกว่า
ไม่นะวับ อะไรอะไรใครใครทำอะไร
แต่เป็นคนกดเมื่อกี้พี่อ่ะใช้สติสัมปชัญญะและสมองของพี่คิดดีๆนะเราอยู่ทางด้านขวากันสี่คน
ไอ้จับจังเป็นอ่ะ
มีแจงมีพี่ไม้มีพี่อิ๋วแจงกับพี่กิตเดินคู่กันตลอดเลยพี่กิตตลอด
คุณเป็น
แจงเลยคิดว่าคนที่เป็นน่าจะเป็นพี่ชาโม่เพราะว่าพี่ชาโม่หายไปนานพอๆกันแล้วเราอยู่สี่คนทางด้านขวาตั้งนาน แล้วพี่ชาโม่กับเจน่าจะอยู่
ผมอ่ะจะไปแก้ซาโบทีแล้วผมไปไม่ได้เพราะยานมันไม่นี่
อืม
แจงคิดว่าเป็นพี่ชาโม่
อ่ะแล้ว
แต่ผม
เป็น
แจงไม่ได้
มั่วแล้ว
ไอ้จับจังเป็น
ผม skip
แจงจุ๊บแจงไม่เป็นจุ๊บแจงไม่ผมอยู่กับผมตลอดอยู่กับ
อ่ะ
เป็น
ทำไมด้วย
คุณมั่วผม skip อ่ะ
แจงไม่ได้เป็นพี่ไม้แต่ว่าพี่โมเป็นเราอยู่ด้วยกันพี่อิ๋วนี่คือแบบโลโล
จังเป็นจับจังเป็น
โลอะไรก่อน
รู้เลยรู้เลยเนี่ยเป็นทำเป็นตาใสเนี่ย
โลอะไรก่อน
มั่วมาก
จับจังเป็น
ชนะไหมเย้
เอาโมโถเอ้ย
อะไรวะน่ะ
พี่อิ๋วพี่อิ๋วเป็นไรอ่ะ
คุณเดินติดคุณเดินติดกันอย่างนี้มันจะไปสนุก
จับจังเป็น
กลัวแพ้ขนาดนั้นเลยยี่
ไม่ไม่ได้ติดกันผมก็ผมก็เดินทำ quest ตามของผม
เห็นไหมล่ะผมบอกแล้ว
โอเคพร้อมแล้วลุยนะกดเลย
เลยเลยครับผมกดเลยกดเลยกดเลย Let's go
ครับคุยกันในเกมนะครับ
เหลือเจเจ
อย่า
ไปยัง
คุยในเกมคุยในเกม
โอ้เชิด เที่ยวไปตามตะวันบุกบันไปตามลม สนุกสุขสม หัวใจง่ายความ ชีพที่ยาวนาน
อะไรอะไร
หรือสั้นแค่เพียงค
ไปต่อนานนะ
ช่วยด้วยผมหลงทาง
ำเอ้ยยังไงวะ ทางไหนวะเนี่ย
ช่วยด้วยผมหลงทาง
เลย
เอา
พี่แป้ง
อะไร
เฮ้ยอะไรวะแป้งเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยบอกเลย
แป้งทำอะไรก่อน
ตอบด้วยเสียงสูงอย่างเงี้ย
อะไร
อ่ะไม่ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ใช่เมื่อกี้หนูจะไปทำไปเปิดไฟแต่หนูอะหาทางไปไฟไม่เจอแล้วก็มีคน report ศพ
พี่
เมื่อกี้หนูยังได้ยินเสียงพี่กิตอยู่เลย
พี่จะบอกว่าตอนที่ใช้ตอนนี้พี่กำลังเปิดเครื่องจับเท็จในการเล่นไปด้วย
ยังไง
หนูไม่ได้เท็จไง
แต่หนูคิดว่าพี่ไม้นะ
อะไรวะ
คือโซนของเสียงแป้งเนี่ยคือ
ผมอยู่กับตะกิดเนี่ยก่อนที่ตะกิดจะไป
ไม่จริง
พี่เดินหาทางไปกับตะไม้อยู่
มันมืดที่หายแล้วมองอะไรไม่เห็น
คุณอย่าปักปั๊มผมผมเดินไปเป็นคนดีและเป็นห่านที่กำลังจะไปเปิดไฟ
เป็นห่านใช่ไหมเป็นห่าน
ผมขอออกความคิดเห็นบ้าง
ได้คุณจอว่าไง
แรกแล้วเราไม่รู้จริงๆว่าใครเป็น
จุ๊บแจงเป็น
รู้แล้วจับจางเป็นใช่
อ้าว
จริงเลยเรื่องจริงเลยนี่
พี่แป้งพี่แจงช่วยพี่อยู่นะเนี่ย
โอเคผมจะ skip นะคะผมเพราะว่ารอบแรกผมเป็นคนดีจริงๆแล้วผมจะเป็นคนดีไปตลอดจนจบเกม
โอเค
ใครโหวตผมขอให้ขี้แตกในวันนี้นั่นไง
ผมอุตส่าห์ช่วยอ่ะ อยู่ดีบอกจุ๊บแจงเป็นต่อไปนี้แจงจะไม่ช่วยพี่แป้งอีกเลย
อย่างเศร้า
เศร้าอ่ะเศร้าจัดเศร้าใจ
พี่ไม้เป็นหรือเปล่า
อะไรวะเป็นไรเป็นห่านนี่แหละห่านมีเขาไม่เห็นเหรอเขางามเขางาม
งามบ้าเลยแกเอาผมเปียใครมาใช้
หนุ่มเขางาม
ไม่เหรอ
อุ้ยว่ายอะไรวะ
เทียนเชิงเทียน
เฮ้ยไอ้บ้า ดูหมดไงวะเนี่ยทุกทุกคนไม้เป็นทุกคน
อะไรนะ
ไม้ฆ่าแป้งคาตาเลย
ใช่เหรอพี่
เออ
เปล่าพี่แน่ใจนะ
ยังไง
รู้แล้วไอ้ไม้กับไอ้ส้มเป็น
ไม่ใช่
ชัดเลย
หนูไม่ได้เป็น
คาตา
พี่
สาบานเลย
พี่เห็นหนูเหรอ
ตายสองเลยเหรอ
พี่อิ๋วพี่ไม้เป็นน่ะ
หรือตายสองเลยเหรอ
ส้มเป็นคืออะไรอยู่ดีๆคุณก็พูดออกมา
มันเป็นคู่กันไงมันเป็นคู่กัน
พี่แป้งพี่แป้งปิดไมค์ด้วยพี่
เอาไม่พี่พี่ตลกไงพี่ตลกอยู่ดีๆพี่อยู่ดีๆก็พูดมาแบบไร้สาเหตุงงมาก
อะไรของพี่วะ
มันตื่นเต้นมันตื่นเต้นมันเพิ่งเคยเห็นศพมันตื่นเต้น
พี่ไม้เป็นแต่ว่าหนูไม่เชื่อว่าหนูเป็นเว้ยเพราะหนูไม่ได้เป็น
ไอ้ไม้เป็น
ใช่หรือเปล่าคุณคุณโบยหรือเปล่า
รอเมื่อกี้ผมผมผมยังไม่เจอตะไม้เลย
พี่ใช้วิชาสีขาวพรางตัวกับกำแพง
ว่ารู้แต่แจงโดนพี่แป้งใส่ร้ายอะแค่นั้นแหละ
เฮ้ยศพพูดมากว่ะ
ไม่
โดนถ่วงน้ำไปแล้ว
ลากรเลยฆาตกร
ถ่วงน้ำเฉยเลย ถ่วงเวลา ไม่มีเวลาเฮ้ยสวัสดีโดนอะไรตายโดนอะไรตายก่อน โดนอะไรตาย no
ผมงงอะไรรู้ป่ะ
งงอะไร
คือคือปางมันไม่ได้เป็นเว้ยทุกคนแป้งปางมันไม่ได้เป็นใช่ไหมแต่ว่ามันตอนตอนแรกที่ผมตาใช่ตอนแรก
เฮ้ยสวัสดี
ตายอ่ะไม้ปาดผมไอ้ปางก็อยู่ใกล้
เฮ้ยไอ้กิด
เห็นเหรอ
ไอ้ปางไม่เห็นชัวร์
อะไรเลยไม่มีประโยชน์อะไรเลยปางเกมนี้
เดี๋ยวนะเมื่อกี้เมื่อกี้พี่อิ๋วเหมือนเหมือนพูดว่าไอ้กิดอะเมื่อกี้
ใช่พูดก่อนตายอ่ะเป็น dying message ก่อนตาย
โจร
เอาพี่อิ๋วตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
ใช่ในเขาเลยสื่อสารกับเราได้
โบยเก่งไงโบยไปมั่วพี่อิ๋วว่ามั่วไปเรื่อย
เฮ้ยรู้จักรู้จัก move on บ้างดิรู้จัก move on บ้างดิ
ตายไปพร้อมพี่นั่นแหละคู่กันเลย
ดูดิไอ้มาเซอร์ตายแน่ไอ้มาเซอร์ตายแน่
เราเราจะตายกันหมด
เออ
ไม่
โคตรเก่งเลยว่ะ
ปางแทนที่ปางจะแบบช่วยพี่ทั้งที่ปางเห็นแท้ๆอ่ะ
ไม่ประเด็นคือเมื่อกี้แป้งลืมปิดไมค์แล้วแป้งก็หัวเราะที่แบบพี่พี่ไมค์กับปางเป็นแล้วหนูก็หัวเราะ
เมื่อกี้พี่บอกว่าใครใครใครเป็นนะพี่อิ๋ว
โคตรฮาเลยพี่อยู่กับไอ้กิจเว้ย
จังเป็นกับพี่แป้งอ่ะจังเป็น
ผมได้ยินพี่อิ๋วตะโกนแบบว้าพี่ไอ้ไอ้ไอ้เกียรแล้วก็ตาย
พี่บอกว่า
อะไรเลย
ตอนแรกพี่นึกว่าไอ้ส้มเป็นพี่บอกไอ้กิจกิจมันอยู่กับพี่ไว้แล้วแม่งก็แทงพี่ตาย
แต่ผมจะบอกว่าตั้งแต่แรกอ่ะผมเริ่มเกมมาผมเจอปลาง
อ่า
ครับผม
ก็เจอเจอตาไม้ปาดทันที
แล้วแล้วปางทำไงครับ
ไม่ไม่เห็นอะไรเลยปางไม่เห็นอะไรทั้งเกมเลย
ปางปางกำลังดูจออยู่หรือเปล่าหรือว่ากำลังกินโกช็อกโกโลอยู่
ช็อกโกแลตอร่อย
เหมือนมีช็อกโกแลตเข้าตาไง
คนอื่นตายปางก็อยู่ใกล้ๆแต่ปางไม่เห็นเลย
ผมว่าอาจจะต้องแต่งตัวให้มันดูแบบว่า
พี่ไม่โดดเด่นหรือเปล่า
น่ารักกว่านี้
แต่งตัวใหม่ละกันรู้สึกเมื่อกี้เมื่อกี้มันดึงดูดฆาตกรเยอะเกินไป
เอาเนี่ยเป็นดอกไม้แล้วกันดูแบบเบา